ฉัททันตชาดก พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญาช้างฉัททันต์ ผู้ใดเต็มไปด้วยแรงอาฆาต พยาบาท มักมีโทสะ ผูกเวรกับผู้อื่น ย่อมไม่ประสบความสุข ย่อมได้รับความทุกข์กระวนกระวายเพราะแรงแค้น ดุจดังนางจุลสุภัทธา ผูกอาฆาตในสามี เพราะความอิจฉาริษยานางมหาสุภัทธาผู้ภรรยาหลวง แล้วก่อเวรไม่ได้รับความสุขในชีวิต ฉะนั้นนิทานเรื่องนี้มาในฉัททันตชาดกดังนี้ กาลครั้งหนึ่ง เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้ายังไม่ได้บรรลุโพธิญาณ ยังเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมี ได้เกิดเป็นลูกช้างของช้างหัวหน้าโขลง มีสีขาวปลอดและเท้าสีแดง เมื่อเติบโตขึ้นมามีร่างกายใหญ่โตมากกว่าช้างเชือกอื่นๆ ในบรรดาช้าง 8,000 เชือก มีงาเปล่งแสงรัศมี6ประการ เปล่งประกายออกมา เหล่าช้างทั้งหมดต่างมีอิทธิฤทธิ์สามารถเหาะไปในอากาศได้ อยู่ต่อมาบิดาเสียชีวิต พระโพธิสัตว์พระนามว่า ฉัททันต์ จึงขึ้นมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโขลงแทนผู้เป็นบิดา พญาช้างฉัททันต์มีภรรยาอยู่2เชือก คือ มหาสุภัทธา และจุลสุภัทธา วันหนึ่งในฤดูร้อน ป่ารังมีดอกบานสะพรั่ง พญาช้างฉัททันต์ได้พาบริวารไปหากินที่ป่ารัง ใช้กระพองชนต้นรังให้ดอกหล่นลงมา นางช้างจุลสุภัทธายืนอยู่เหนือลม จึงถูกใบรังเก่าๆ ติดกับกิ่งไม้แห้ง มีมดแดงมดดำตกใส่ร่างกาย ส่วนนางช้างมหาสุภัทธา ยืนอยู่ใต้ลม เกสรดอกไม้และใบสดๆ จึงโปรยปลายใส่ร่างกายของนาง เมื่อนางจุลสุภัทธาได้เห็นดังนั้น ก็เกิดความโกรธ ไม่พอใจ น้อยใจว่าสามีโปรดปรานและรักใคร่ แต่นางมหาสุภัทธา จึงผูกพยาบาทอาฆาตในพญาช้างฉัททันต์ วันต่อมา พญาช้างเมื่ออาบน้ำในสระเสร็จแล้ว จึงขึ้นมายืนอยู่ขอบสระ มีนางช้างผู้เป็นภรรยาทั้งสองยืนเคียงข้าง ขณะนั้นได้มีช้างเชือกหนึ่ง ได้นำดอกบัวมีกลีบ7ชั้นดอกหนึ่ง มามอบให้พญาช้าง พญาช้างโปรยเกสรลงบนกระพอง แล้วยื่นดอกบัวให้แก่นางมหาสุภัทธา เป็นเหตุให้นางจุลสุภัททาเห็นและน้อยใจว่า พญาช้างให้ดอกบัวแก่นางภรรยาที่เป็นที่รักที่โปรดปราน ส่วนเราไม่ได้เป็นที่รักที่โปรดปรานจึงไม่ให้ จึงผูกเวรในพญาช้างอีก เมื่อวันอุโบสถวันหนึ่งมาถึง พญาช้างได้พานางทั้งสองไปอุปัฏฐากถวายน้ำผึ้งแก่พระปัจเจกพระพุทธเจ้า ส่วนนางช้างจุลสุภัทธาถวายผลไม้แล้วได้ตั้งความปรารถนาว่า สาธุ เมื่อข้าพเจ้าตายไปแล้ว ขอให้ได้เกิดเป็นหญิงที่สูงศักดิ์ มีอำนาจบารมี ที่สามารถกำจัดพญาช้างฉัททันต์ ผู้สามี ผู้ไม่มีความยุติธรรมผู้นี้ด้วยเถิด ต่อมาไม่นาน นางก็ได้อดอาหาร ไม่ยอมกินอาหารแต่อย่างใด เมื่อร่างกายผายผอม จึงทำให้นางล้มป่วย และตายไปด้วยแรงอาฆาตพยาบาทในสามี เมื่อมาเกิดใหม่ นางได้เกิดเป็นธิดาของกษัตริย์ ในแคว้นมัทรัฐ และเมื่อเจริญวัย ก็ได้อภิเษกเป็นอัครมเหสีของพระเจ้ากรุงกาสี ด้วยจิตใจที่ผูกอาฆาตพยาบาทมาแต่ในอดีต ทำให้นางระลึกชาติได้ เมื่อนางหลับตาลงคืนใด นางก็จะฝันเห็นพญาช้างฉัททันต์ และอดีตชาติของนางเสมอ วันหนึ่ง พระนางจึงรับสั่งให้อำมาตย์ไปค้นหานายพรานผู้เก่งกล้า ในการเดินป่าล่าสัตว์ และมีวิชาแก่กล้า อำมาตย์จึงได้นำนายพรานโสนุดร ซึ่งเป็นนายพรานที่มีความโหดร้าย ใจเหี้ยมโหดคนหนึ่งมาเข้าเฝ้า แล้วพระนางจึงมอบค่าจ้างรางวัลให้อย่างมาก พร้อมสั่งว่าจะต้องฆ่าพญาช้างฉัททันต์ตัวที่มีสีขาวเผือก มีงารัศมี6ประการ มีปากและเท้าสีแดง แล้วตัดงาของพญาช้างมาให้ นางได้บอกทิศทาง และภูเขาเป็นที่อยู่ของพญาช้างให้แก่พรานอย่างชัดเจนและถูกต้อง นายพรานออกเดินทาง ปีนป่ายเขาไปจำนวน7ลูก จนถึงที่อยู่ของพญาช้าง เห็นพญาช้าง มีงาเปล่งแสงงดงามอย่างที่พระนางจุลสุภัทธาบอกทุกประการ มันเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของพญาช้างอยู่หลายวัน ทราบว่าท่านเคารพบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงได้หาโอกาสไปขโมยผ้าจีวรของพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์นั้น จากนั้นมันก็ขุดหลุมเอาไว้ คลุมกายด้วยผ้ากาสาวะของพระปัจเจกพุทธเจ้า ถือธนูมีลูกอาบด้วยยาพิษร้าย แล้วจึงซ่อนกายอยู่ในหลุมนั้น รอการมาของพญาช้าง วันรุ่งขึ้น พญาช้างได้พาบริวารออกหากินตามปกติ เมื่ออาบน้ำแล้วก็ขึ้นบนฝั่งใกล้หลุมนั้น ทันใดนั้นเอง ก็ร้องขึ้นสุดเสียง เมื่อถูกลูกศรอาบยาพิษของนายพราน ฝูงช้างได้ยินเสียงพญาช้าง ก็เลยวิ่งหนีเข้าป่าไปบ้าง เหาะขึ้นฟ้าไปบ้าง พญาช้างตั้งสติแล้วหันมามองที่ลูกศร แล้วจึงพลิกกระดานขึ้น เห็นนายพรานในหลุมนั้น คิดจะจับขึ้นมาฆ่า พอเห็นผ้าเหลืองพันกายของนายพรานเท่านั้น ความโกรธก็หายไป ด้วยความคิดว่า ผ้าเหลืองคือธงชัยแห่งพระอรหันต์ บัณฑิตไม่ควรทำลาย ควรสักการะเคารพอย่างเดียวโดยแท้ พญาช้างเมื่อคลายความโกรธแล้ว จึงเอ่ยถามไปว่า สหายเอ๋ย ท่านยิงเราเพื่อต้องการอันใด เพื่อตนเองหรือคนอื่นใช้ให้ฆ่าเรา ท่านพญาช้าง พระนางจุลสุภัทธา ผู้เป็นมเหสีของพระราชาเมืองกาสี ได้ทรงสุบินเห็นท่าน นางบอกว่า นางโกรธในความไม่ยุติธรรมของท่าน จึงใช้ให้ข้าพเจ้ามาเพื่อประสงค์งาทั้งคู่ของท่าน พอพญาช้างได้ฟังดังนั้น ก็ทราบได้ทันทีว่า นางจุลสุภัทธาผู้เป็นภรรยาของตน ไปเกิดแล้วและเต็มไปด้วยแรงอาฆาต จึงบอกว่า เพื่อนเอ๋ย พระนางมิได้ต้องการงาของข้าดอก นางต้องการชีวิตของข้ามากกว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านก็เชิญเถิดนายพราน เราไม่ทำร้ายท่านดอก ท่านจงตัดเอางาทั้งสองของข้าเถิด นายพรานจึงได้ใช้เลื่อย ตัดเอางาทั้งสองของพญาช้าง และหนีไปทันที พญาช้างแผ่เมตตาให้นายพรานปลอดภัย และก็สิ้นใจตายณที่นั้น ฝ่ายนางมหาสุภัทธาพร้อมฝูง เมื่อวิ่งไปได้ระยะทางหนึ่ง ไม่เห็นศัตรูตามมา จึงกลับมา เห็นพญาช้างนอนตายอยู่ ก็พากันร้องไห้คร่ำครวญ ส่วนพระนางจุลสุภัทธา เมื่อได้เห็นงาของพญาช้างผู้สามีแล้ว ก็รู้สึกเศร้าเสียใจในสิ่งที่ทำลงไป จนหัวใจแหลกสลายตายไปในที่สุด นิทานเรื่องนี้ให้คติและข้อคิดว่า คนเราไม่ควรจะทำอะไรลงไปด้วยแรงแห่งความโกรธ แรงแห่งริษยา เพราะทำไปแล้วผลเสียมากกว่าผลดี ทำให้เกิดความทุกข์ร้อนในใจ จึงควรระงับความโกรธ ความริษยาด้วยสติปัญญา